สนับสนุนโดย บริษัทไทม์เดคโคคอร์ปอเรชั่นจำกัด ผู้จัดจำหน่ายนาฬิกาแบรนด์เนมชั้นนำจากทุกมุมโลก เชนไรกำจัดปลวกยุง มด แมลงสาบ
กลับมาพบช่วงสุดท้ายของรายการเจาะใจนะครับกับคอลัมนิสต์ของเราครับคุณวรรณสิงห์ประเสริฐกุลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ได้ข่าวว่ามีประสบการณ์ที่แบบว่าโอ้โห เขาเรียกอะไรสุดยอดของประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต
เพิ่งกลับมาเมื่อวานนี้เองฮะ ไปบ้าอยู่ที่แอฟริกาอยู่ 20 วัน คนเดียว <laughs> ใช่ฮะ
20 วันคนเดียว ถ่ายทำรายการเองเป็นพิธีกรเองเป็นแขกเองคนเดียวเลย
ประสานงานเอง จ่ายเงินเอง
ครับ
ทำตัดต่อตอนนี้ก็ตัดต่อเองอยู่
แต่ทำเสร็จแล้วจะไม่ดูเองคนเดียว
จะต้องแชร์ให้คนอื่นดูครับผม แต่ว่า คือพูดได้ว่า 20 วันนี้มีเรื่องกลับมาเล่าได้ทั้งปีครับ เจออะไรเยอะมากเลย แต่ว่า
เอาบางส่วนมาเล่าแล้วกัน
มีแค่ส่วนหนึ่งที่อยากเล่าให้ฟัง นี่ดูสีผิวก่อน
ฮะ ประเทศอะไรครับไปประเทศอะไร
<laughs> ที่ไปมาเป็น2ประเทศนะฮะคือนามิเบียกับแอฟริกาใต้นะถามพี่ดูก่อน
ฮะ
เคยได้ยินคำว่านามิเบียไหมครับ
นามิเบียเคยได้ยินแต่ชื่อ แต่แอฟริกาใต้จะชื่อดังกว่าเยอะ
ใช่แอฟริกาใต้ถือว่าเป็นประเทศที่เจริญสุดในเชิงเศรษฐกิจในแอฟริกา
เหมืองเพชรใช่ไหม
เหมืองเพชรหรือเหมืองทองนะครับ แต่ว่านามิเบียเนี่ยจะเป็นประเทศที่โล่งเป็นอันดับ2ในโลกนะครับ คนน้อยมาก
ฮะ
เรามาที่แอฟริกาใต้ก่อนนะครับผมแอฟริกาใต้เนี่ยผมอยู่ในสลัมนะครับผม
ครับ โยฮันเนสเบิร์ก
อยู่ที่เคปทาวน์กับโจฮันเนสเบิร์ก เพราะว่าสิ่งที่ผมสนใจเนี่ยแล้วเป็นหัวข้อของสิ่งที่จะเล่าในวันนี้เนี่ยคือเรื่องการแบ่งแยกนะฮะแอฟริกาใต้เป็นหนึ่งในประเทศที่มีการแบ่งแยกทางสีผิวมากที่สุดในโลก และมีระบบอย่างชัดเจน
เป็นที่ที่มีปัญหามานานแล้วด้วยนะ
ใช่ แล้วก็เพิ่งจบระบบนี้ไปได้แค่ 20 กว่าปี แต่ว่าปัญหาในสังคมปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะฮะ
ถ้าย้อนกลับไปคือด้วยความอุดมสมบูรณ์ในแง่ทองและเพชรเนี่ย อังกฤษก็ไปยึดเป็นอาณานิคม
แล้วก็ชาวฮอลแลนด์ด้วยเคยได้ยิน
ใครก่อนอ่ะ
ฮอลแลนด์ก่อนแล้วอังกฤษเข้าไปตีนะฮะ
ฮอลแลนด์ก่อน
แล้วก็แย่งกันไปแย่งกันมาสุดท้ายสู้กันไม่รู้เรื่องเลยรวมกันเป็นรัฐบาลคนยุโรปซะเลยนะฮะ เคยได้ยินชาวแอฟริคานไหมฮะแอฟริคาน
ไม่เคย
แอฟริคานเนอร์นี่คือชาวฮอลแลนด์ที่ไปอยู่ที่นั่นนานๆ แล้วก็สร้างภาษาใหม่ขึ้นมาเอาภาษายุโรปต่างๆมาผสมผสานกันจนกลายเป็น
คือเขาอยู่กันเป็นร้อยร้อยปีแล้วใช่ไหม
ใช่ฮะเป็นภาษาแอฟริคาน
เพราะเราจะเจอคนฝรั่งเลยนะผมทอง ผมเป็นชาวแอฟริกาใต้หน้าแกเป็นแอฟริกาตรงไหนว่าอะไรเงี้ย
คือเนี่ยเป็นสิ่งที่คนไม่รู้ แต่ว่าไงก็ตามที่แอฟริกาใต้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ก็คือ มีการค้นพบทองและเพชรเยอะที่นั่นนะครับ
ครับ
แล้วคนยุโรปเนี่ยก็แห่กันเข้าไปเพื่อขุดทอง สิ่งที่ตามมาก็คือต้องการแรงงานราคาถูก ทีนี้ทำไงล่ะ
อืม
โอเคก็เอาคนท้องถิ่นมาชาวเผ่ามาใช้
ครับ
นะครับ ซึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับแรงงานทาสเท่าไหร่นะฮะ
ครับ
แล้วก็อพยพเอาคนอินเดีย ซึ่งตอนนั้นเป็นอาณานิคมของอังกฤษเข้ามาด้วยนะครับผมก็มาอยู่กันในแอฟริกาใต้นี่แหละ
มาเป็นแรงงาน
เป็นแรงงานนะครับผม
ครับ
แล้วก็มีทั้งคนมาเล
อืม
ก็เยอะนะครับผมคนแถวๆบ้านเรา
ก็เริ่มมีเอเชียด้วยอ่ะ
ใช่ก็โดนอพยพไปเยอะ เพราะตอนนั้นก็เป็นอาณานิคมของฮอลแลนด์แล้วก็ของอังกฤษเหมือนกันนะฮะ
ครับ ครับ
สิ่งที่ตามมาคือสังคมที่โตขึ้นเรื่อยๆ แล้วมี หลากหลายสีผิวมากๆมาอยู่รวมกันแต่ว่าคนที่อยู่เหนือสุดก็คือ
ขาว
คนขาวนะฮะแล้วสิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นในแอฟริกาใต้เนี่ยคือการที่คนขาวเนี่ยเริ่มอยากรักษาตำแหน่งสูงสุดในสังคมของตัวเองไว้นะฮะด้วยการที่นำระบบหนึ่งเข้ามาชื่อระบบอพาร์เทดนะฮะ
อพาร์เทด
อพาร์เทดซึ่งมันออกเสียงอพาร์เทดอะไรสักอย่างก็ไม่รู้เนี่ยเป็นภาษาแอฟริกันนะฮะอพาร์เทดเนี่ยแปลตรงๆตัวก็คือ apartness คือการแบ่ง
แบ่ง ส่วน
นะฮะการ separate การแบ่งออกจากกัน คือระบบนี้เป็นระบบที่มี การใช้ในปี 1947 นะฮะที่แอฟริกาใต้แล้วก็สร้างสังคมที่แต่ละสีผิวเนี่ยไม่มีโอกาสในการเจอกัน เกิดขึ้นมาในสังคมนะฮะ
ก็คือเอาระบบนี้ใส่เข้าไปในกฎหมายว่าเดี๋ยวเราจะตั้งกฎงี้นะถ้าลื้อสีนี้หรือต้องทำได้แค่นี้
ใช่
ถ้าลื้อสีนี้ต้องอยู่งี้อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
คือบัตรประชาชนเนี่ยต้องเขียนเลยว่าคุณเป็นคนจำพวกไหนและคุณจะมีสิทธิเท่าแค่คนจำพวกนั้นเท่านั้น
แบ่งเป็นกี่พวก
บนสูงสุดมี4จำพวกนะฮะสูงสุดคือคนขาวคนขาวนี่ก็คือจะเป็นคนขาวประเภทไหนก็ได้แต่เป็นคนขาวก่อนนะฮะ รองลงมาคือคนอินเดีย หลายคนไม่รู้แต่ว่าจริงๆแล้วแอฟริกาใต้มีคนอินเดียอยู่เยอะมากนะฮะแล้วก็จริงๆมหาตมะคานธีเนี่ยไปสู้เพื่อสิทธิคนอินเดียที่แอฟริกาใต้ก่อน
เรื่องรถรางที่เขาไปปัญหาเรื่องว่านั่งรถรางเนี่ย
ใช่แอฟริกาใต้ก่อน
แอฟริกาใต้ก่อน
แล้วค่อยไปสู้ที่อินเดียต่อ
ตอนนั้นเขาเป็นทนายอะไรสักอย่าง
ใช่ฮะตอนหนุ่มกว่านั้นนะไปอยู่ที่แอฟริกาใต้ก่อนนะฮะแล้วก็อันดับ3เนี่ยคือเขาเรียกว่า
ครับครับ
color color คือสีผิวอะไรก็ได้ที่มัน mix กันไปเป็นคนมาเลเป็นคนอินโด
เราไปนี่เป็นพวกไหน
เป็นพวก color ฮะเป็นคนเอเชีย
เราเป็นเบอร์3เราไปเป็นเบอร์3
เบอร์ 3นะฮะนี่คือจากสูงลงมาต่ำและต่ำสุดคือคนดำซึ่งเป็นคนเกิน 90% ของประเทศ
โอ้โห เจ้าของประเทศได้เบอร์ล่างสุด
เบอร์ล่างสุดนะฮะแล้วสิ่งที่ตามมาในสังคมก็คือว่า ห้ามไปโรงเรียนเดียวกันห้ามไปโบสถ์เดียวกัน ห้ามไปชายหาดเดียวกัน
แปลว่าหาดต้องมีแบ่งเป็น4โซนเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วแม้กระทั่งทางเข้าตึกยังมีทางเข้าเลยว่าอันนี้ทางเข้าสำหรับคนขาวอันนี้ทางเข้าสำหรับคนผิวสีอื่น
อืม
นะฮะหรือว่าแม้กระทั่งเก้าอี้ริมถนนเนี่ย คนขาวนั่งตัวนี้ได้จะเขียนว่า white only ขณะที่คนผิวสีอื่นต้องไปนั่งเก้าอี้ตัวอื่น
อืม
ถ้าเป็นภัตตาคารของคนขาวคนดำเข้าไปสั่งกลับบ้านได้อย่างเดียวห้ามไปนั่งกินด้วย
อืม
นะครับพอระบบนี้เข้ามาเนี่ย ก็นำไปสู่การจัดโซน ให้คนดำอยู่ตรงนี้คนอินเดียอยู่ตรงนี้ คนขาวอยู่ตรงนี้
อ๋อมันก็จะมีย่านเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติแหละ
ใช่แล้วก็คนดำก็คือโดนจับย้ายเลยไม่ใช่ว่าแบบ
ไม่ใช่ค่อยๆย้ายเอง
ไม่ใช่เวรคืนไม่มีการจ่ายเงินอะไรทั้งสิ้น
ไปเองเลย
จับย้ายเลยนะครับไปรวมกันอยู่
ก็คือถ้าผมเข้าไปในย่านนี้เก้าอี้ก็นั่งไม่ได้รถก็ขึ้นไม่ได้
ครับ ใช่
อาหารก็ซื้อไม่ได้ผมจะอยู่ทำไมมันก็ต้องย้ายโดยอัตโนมัติอ่ะ
แล้วก็ถึงแม้จะอยากอยู่ก็ตามก็อยู่ไม่ได้อยู่ดีนะฮะแล้วก็ถ้าคนดำจะเข้าไปในโซนคนขาวเนี่ย
มันก็เหมือนไล่อ่ะ
ต้องติดพาส ประจำตัวแล้วต้องให้คนขาวปั๊มประทับตาให้ว่าแบบเข้ามาทำงานจริงๆนะ
มาเป็นแขกมาเป็นคนใช้มาเป็นคนงานก็ว่าไป
ใช่คนส่วนใหญ่เข้าไปก็ไปทำงานเป็นคนใช้เป็น
อ่า
แรงงานอะไรอย่างเงี้ยแหละฮะ
อ่า
ซึ่งระบบเหล่านี้นำมาซึ่งสังคมซึ่งแตกแยกมากๆแล้วก็ถ้าใครรู้จักคุณลุงเนลสันแมนเดลาเนี่ยนี่คือสิ่งที่แกต่อสู้ตลอดทั้งชีวิตแกนะฮะจนเพิ่งเอาชนะระบบนี้ได้ในช่วงปี 90 นี่เองผมไปอยู่ในย่านที่ แต่ก่อนเป็นสลัมที่คนดำโดนจับไปอยู่ไว้ด้วยกัน จนตอนนี้โตกลายเป็นเมืองขนาดใหญ่มีคนล้านกว่าคนชื่อโซเวโตนะฮะอยู่
ก็กลายเป็นย่านของคนดำอ่ะและค่าใช้จ่ายถูก
ใช่ ใช่ผมอยู่คืนละ500 บาท ถ้าผมอยู่ในเมืองคืนละ 4,000 5,000 อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ที่ไปอยู่ตรงนั้นเพราะอยากปฏิสัมพันธ์กับคนจริงๆนะครับ
ไม่แล้วมีความหวาดระแวงไหม ถ้าคนทั่วไปอ่ะมันเหมือนกับว่าเฮ้ยคุณไปอยู่ในย่านนั้นทำไมเดี๋ยวกล้องหายหรอกเดี๋ยวกระเป๋าตังค์จะอยู่เปล่าอะไรเงี้ยมันมีแบบนี้ไหม
คือ ใช่ใช่ <laughs> คือคนทั้งโลกเนี่ยถ้าใครเคยตามติดตามเรื่องแอฟริกาใต้เนี่ยจะกลัวย่านนี้มาก เพราะว่าตอนที่เกิดจลาจลต่อสู้กันระหว่างผิวสี แล้วก็เกิดการปฏิวัติในแอฟริกาใต้เนี่ยย่านนี้รุนแรงมากตำรวจยิงคน ประชากรแถวนั้นต่อสู้เอาระเบิดขวดอะไรปากัน
คือ มีการตายมีอะไรเงี้ย
ใช่ตายกันเยอะมากนะฮะแต่ว่า ผมเองเนี่ยไปอยู่ตรงนั้นเพราะตอนหลังๆเนี่ยมันเหมือนพัฒนาเป็นย่าน tourist ค่อนข้างเยอะเพราะมันมีประวัติศาสตร์คนก็อยากไปดูกันนะครับแล้วก็สองคือด้วยประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยมักจะได้เห็นเสมอว่า ไปอยู่ตรงไหนที่เขาว่าน่ากลัวมันมักจะไม่น่ากลัวขนาดนั้นเสมอ
จริงป่ะ
ทั่วโลกเลยไม่ใช่แค่แถวนี้นะฮะ แต่ว่าผมอยู่ที่นั่นตลอด 4-5 วันเนี่ย สิ่งที่เจอคือรอยยิ้มเจอไปไหนก็เฮ้หวัดดีเป็นไงบ้างมาจากไหนนี่ฮาว <laughs> คนจีนตลอดเวลานะฮะ
คือไม่ใช่อย่างที่เราคิดไปเองเลย
แล้วผมหลงทางผมถามทางเขา เขาพาเดินตั้งแต่ตรงนู้นประมาณกิโลหนึ่งกลับมาโรงแรม
ช่วยเป็นอย่างดี
ใช่แล้วก็สังคมเพื่อนบ้านอะไรก็ช่วยกันเต็มที่มากๆนะครับสิ่งที่อยากจะพูดคือว่า ระบบเหล่านี้มันสร้างกำแพงในใจเราขึ้นมาคือถ้าเราไปคุยกับคนที่นั่นเนี่ยหลายๆคนก็มีเพื่อนข้ามสีผิวกันสังคมรวมกันเรียบร้อยแล้วแต่หลายคนคนดำบางคนก็ยังมองคนขาวเป็นผู้ร้ายเต็มที่อยู่คนขาวบางคนก็ยังมองคนดำเป็นลิงด้วยซ้ำ นะฮะ คือยังมีสิ่งเหล่านี้เหลืออยู่ในใจอยู่แล้วสิ่งเหล่านี้มันสู้ยังไงก็สู้ไม่ได้อยู่เป็นเขาต้องสู้กับใจตัวเองนะครับ แต่ว่าสิ่งที่การเดินทางสอนผมมาตลอดก็คือว่า พอเราไปอยู่จริงๆตรงนั้นเนี่ยมันจะมีแง่มุมที่คุณไม่มีทางเห็นเลยถ้าคุณยังให้ความกลัวเอาชนะใจคุณอยู่นะแต่ว่าแน่นอนแม้กระทั่งคนดำเองเนี่ย เขาไม่เคยมาสัมผัสคนเอเชียอย่างพวกเราเขาจะคิดว่าผมเป็นคนจีนทั้งหมดนะฮะคิดว่าผมเป็นคนญี่ปุ่นคิดว่าผมต้องต่อยกังฟูเป็นประเด็นก็คือว่าแม้กระทั่งคนที่อยู่ในโซเวโตเองเขาก็มีแนวคิดเกี่ยวกับคนเอเชียแบบหนึ่งเพราะเขาไม่เคยสัมผัสเขาไม่เคยรู้จักเราอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าวิธีการแก้เรื่องอคติแล้วก็เรื่องการแบ่งแยกที่ดีที่สุดก็คือนี่แหละฮะเดินไปคุยด้วยไปอยู่ตรงนั้นไปทำความเข้าใจเขานะฮะหรืออย่างที่โชว์ในรูปเนี่ยก็จะเห็นว่าผมเองก็ไปเดินอยู่ในสลัมแถวนั้นเนี่ยสิ่งที่เจอมีแต่รอยยิ้มมีแต่ความน่ารัก
คือแปลว่าเมื่อไหร่ก็ตามตรงไหนของโลกก็ตามที่มีการแบ่งกันว่านั่นคือเขานี่คือเรา
ครับ ครับ
แล้วยิ่งถ้าไม่ได้ข่าวของกันและกันเลยเนี่ยผมเดาว่ามันจะเกิดตำนานเกิดเรื่องเล่า
ใช่
เกิดอะไรที่เหนือจริงไปเรื่อยๆว่าไอ้นี่ต้องเป็นยักษ์เป็นมารไอ้นี่มันต้องเลวร้ายมากๆอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม ใช่ฮะ อืม
คือไม่ไปเลวเลยก็ต้องดีไปเลยไอ้นั่นจะเป็นเทวดาดีกว่าเราทุกอย่างอะไรเงี้ยผมเดานะ
อืม ซึ่ง สิ่งเหล่านี้มันเริ่มจากใจคนก่อน
อืม
แล้วเมื่อไม่มีการเช็คมันก็กลายเป็นระบบที่เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาในสังคมนะฮะถึงแม้ว่าระบบนั้นจะโดนล้มไปแล้วแต่ว่าถ้าไม่ดูแลให้ดีมันก็อาจจะเกิดขึ้นต่อได้อีกนะครับในสังคมแล้วเราย้อนกลับมาดูประเทศไทยเนี่ยถึงแม้เราจะยังไม่มีเรื่องสีผิวชัดเจนเพราะว่าเราก็หน้าตาอาจจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเราก็แบ่งกันตามฐานะตามเรื่องการแต่งตัวเรื่องความคิดทางการเมืองเรื่องศาสนาเราก็จะคิดว่าคนกลุ่มนี้ต้องเป็นอย่างนี้คนกลุ่มนี้ต้องเป็นอย่างนี้คนใต้เป็นอย่างนี้คนเหนือเป็นอย่างนี้
อืม ยิ่งถ้าไม่เคยเจอกันนะจะไม่ดีจะไปทายกันเป็นในทางไม่ดี
เข้าไปใหญ่ ใช่ฮะเพราะฉะนั้น สิ่งที่อยากพูดในเรื่องราวทั้งหมดนี้คือแบบเดินออกไปเจอกันนะฮะ คนที่เราคิดว่า เราเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้คนที่เราเกลียดคนที่เรากลัวเนี่ยขอให้เราเดินออกไปคุยกับเขาไปอยู่บ้านเขาไปอยู่ในเมืองของเขาเนี่ยมันจะละลายไปภายในวันเดียวก็เรียบร้อยแล้วครับอคติเหล่านี้นะฮะแล้วก็นี่คือสิ่งที่การเดินทางครั้งนี้ผมได้อะไรหลายอย่างมากแต่นี่เป็นหนึ่งในเรื่องที่ประทับใจมากๆของการอยู่ในสลัมของโจฮันเนสเบิร์กนะฮะ
เป็นเรื่องดีมากๆด้วยครับแล้วก็หวังว่า
ครับ
ความที่คุณไปเจออะไรมาเยอะยังจะเหลืออะไรดีๆมาเล่าในรายการต่อได้อีกนะ
โอ้ย ได้อีก8ตอนนะฮะ
โอเคจะรอดูอยากดูผลงานด้วย
<laughs> ครับผม
ว่าเป็นอย่างไร
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับน้องวรรณสิงห์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ